อร่อยไหมคะ อร่อยไหม โอ้ป้าอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
กัดเลยลูก
อร่อยไหมคะ กินคำเล็กเลยลูกคำเล็กกัดคำเล็ก เออให้พี่อ้อยช่วย เก่งมากค่ะ อืมเออ
โดได้
อร่อย อืม
โดได้ โดได้ โดได้
ตัวเล็ก
พี่จีพี่จีอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ลูกชิ้น
ป๊าป๊าให้ป๊าป๊าไหม ให้ป๊าป๊าไหม
บาบาดินนี่
ป๊าป๊ากินนี่
กินปลาหมึก
วิชาหาดี
อันนี้ให้จี
สภาวะทิ้งตัว